เซ็ตผมเท่ๆเลยครับ เพราะว่าผมจะขึ้นร้องเพลงโชว์ครับ คุณนาริตะ โอเค อันนี้เป็นช่างมาจากไหนครับ
ช่างมาจาก
สาธิตหรือเปล่า
โรงเรียนสาธิตเหรอคะ
ใช่สองคนเลย
สุดยอดเอาเลยทำเลย
โอ้ยหล่อยังครับ
เอาแล้ว
ปะปี้หล่อไหมครับ
เอาแล้ว
พี่บอยหล่อไหมครับ
เหรอ
โอ้พี่บอยหล่อแล้วเหรอ
อ่ะ ก่อนนอนต้องดีท็อกครับ ตอนนี้คนติดเยอะมากครับในวงของคุณ
ตอนนี้มันเรียกร้องแบบว่า เรียกร้องว่าจะให้เราจัดโปรหนูยังคิดโปรไม่ออกเลยทุกคน
ครับ
เอาอย่างนี้ละกัน เอาให้คนที่อยากลองดีกว่า สามร้อยห้าสิบบาทแล้วส่งฟรีตัวนี้นะ
ย้ำครับวิวตอนนี้กินกันหลายคนมากครับ
โอ้
เครื่องใช่ไหมครับ เสียงเครื่อง ตอนนี้ใช้หลายคนมากดีท็อกครับ มีโปรมีอะไรไหมตอนนี้
สองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็ก
สองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็ก คุ้มมาก เอาไปลองดูครับ ถ่ายดี
แม่เอาที่ฉี่ไปไหนอ่ะ
กล่องกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเลย
แม่เอาที่ฉี่ไปไหน
บนโต๊ะลง
ไหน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 
ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีโปรสองกล่องนะครับ ซื้อสองกล่องแถมกล่องเล็ก ผมนี่เพิ่งทานไป แล้วน้องปงน้องเปรมตอนนี้ติดหมด
แม่บนโต๊ะไหนล่ะ
เปียก
เพราะมันถ่ายดีเวลาเรากินอะไรเยอะนะครับ
เมื่อคืนนี่ดีท็อกอยู่ไหน แล้วก้อยวันนั้นด้วยดีท็อกอยู่ไหน
เอ๊
ใช่
มันติด มันติด
ะ
ไม่ต้องกินอ่ะ
รถไอ แอดมินไป อืม ก็เลยไม่ได้กินกันสักคน วันนี้ไม่ได้แล้วต้องกินก่อนนอนเพราะเรากินเยอะมาก
อันนี้ใส่น้ำเยอะไปนะ
อืมวัดอ่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้คือ
แม่
ขับของเสียไขมันออกทางอุจจาระ ใครที่กินอยู่รีวิวดีกว่า หนูไม่พูดเยอะ ตัวนี้นะคะ เป็นดีท็อกที่ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญในร่างกายคือดีมาก
ครับ
ถามว่ากาแฟน่ะ กาแฟก็ช่วยได้ แต่ใครที่น้ำหนักเยอะมากๆ ต้องการแบบระเบิดพุงเลยตัวนี้ค่ะ
วาย
สามร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ส่งฟรีในคลิปนี้นะคะ
ฉี่ให้หน่อย
พิมพ์สนใจได้โอ้อะไรอีกคะ
น้ำ
นอนได้หรือยัง
ไปเต็มตัวนอนเลย
นี่เหรอ
อันนี้เป่าผมไหม
เลเลเล
ทำไมไม่เป่าผมให้แม่บ้างอะเป่าให้แต่ปะเปีย
เล เล
เหรอ
ก็แม่
เหมือนคนจริงเลย
น้องแม่แม่แม่ที่เอายางออกแหละหนูจะได้หวี
เขาไม่มีน้ำอ่ะ
มามาเตรียมมาเนี่ย
ให้แม่ด้วย
โอเคมามามา
แบมือครับ
ดีค่ะ
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย
นี่แหละ
บันเทิง พอแล้วมันเปียกแล้ว
ไม่
เอาเหรอ เอาอีกเหรอครับ
เอามือมาเป็นปาปี
รดน้ำมนต์เหรอครับ เป็นเนนน้อยเนี่ย เอาไหม
เสื้อเปียกแล้ว
ไป ลุย
ลุยไหน ไปนอน
นี
ไม่ลุ่ยแล้วไปนอนครับ มันดึกแล้ว
มาเก็บไหมเนี่ย
บันเทิงยามดึก
มันจะได้เล่น
เล่นแล้วเก็บก่อนลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย